ครับ จากที่นักเรียนได้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นักเรียนจะรู้จักนะครับ ในเรื่องของการหาจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็การหาจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์กันไปแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำให้มันกลายเป็นค่าตัวเลขค่าหนึ่ง ซึ่งเราเรียกมันว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการโยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราทราบนะครับ สิ่งที่เราทราบก็คือ เราจะทราบว่าผลลัพธ์ทั้งหมดในการโยนเหรียญมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือหัวกับก้อยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่ต้องทราบอีกอย่างหนึ่งก็คือโอกาสในการที่เราโยนเหรียญไปแล้วมันจะออกหัวหรือก้อยเนี่ยนะครับ มันมีเท่ากันนะครับ โอกาสในการออกหัวหรือก้อยเนี่ยมันมีเท่ากัน เขาถึงเรียกสิ่งนี้ว่าการทดลองสุ่มนะครับนะ การทดลองสุ่มมันต้องเกิดจากการทดลองด้วยอุปกรณ์ที่มีความเที่ยงตรง มีความยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่ว่าโยนเหรียญโดยที่เหรียญนั้นมันมีกลไกอะไรต่างๆที่ทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมนะครับอ่ะทีนี้เวลาที่เราต้องการเหตุการณ์ที่เหรียญมันจะออกหัวนะครับ เหตุการณ์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือเหรียญมันจะต้องออกหัว ซึ่งเหตุการณ์ที่เหรียญออกหัวมันก็มีอยู่แค่หนึ่งแบบเท่านั้นนะครับ แค่หนึ่งแบบเท่านั้นก็คือเหรียญออกหัวนั่นเองนะ จากทั้งหมดผลลัพธ์ทั้งหมดเมื่อสักครู่มีอยู่สองแบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ได้ว่าโอกาสที่เหรียญมันจะออกหัวเนี่ยมันมีอยู่หนึ่งในสองแบบ หรือคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ทันไหมฮะ อ่ะ อีกสถานการณ์หนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง อ่ะ เหมือนเดิมครับ เราก็มาดูสิ่งที่เราทราบครับ สิ่งที่เราทราบนะครับ ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีหกแบบ เนื่องจากลูกเต๋ามันมีแต้มหนึ่งถึงหกนะครับ มีสิทธิ์หงายแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หมดเลย โอกาสในการหงายขึ้นแต้มหนึ่งถึงหกเนี่ยนะครับ โอกาสมันมีเท่ากันนะครับ อย่างที่บอกลูกเต๋านี้มันต้องเป็นลูกเต๋าที่มีความเที่ยงตรงยุติธรรม ไม่ใช่เป็นลูกเต๋าที่มีการถ่วงน้ำหนักด้านใดด้านหนึ่งไว้นะครับ อ่ะ ทีนี้เหตุการณ์ที่เราสนใจในที่นี้ก็คือลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มที่น้อยกว่าสาม อ่าแต้มที่น้อยกว่าสามก็หมายถึงแต้ม หนึ่งกับสองนะครับ แสดงว่าผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้มีอยู่แค่ สองแบบเท่านั้น นะครับจากผลลัพธ์ทั้งหมดหกแบบ ก็เลยได้ว่าโอกาสที่ลูกเต๋าอ่ะมันจะหงายขึ้นแต้มที่น้อยกว่าสามเนี่ยนะครับ ก็คือสองแบบจากทั้งหมดหกแบบหรือสองในหกนั่นเอง เขียนเป็น อ่าเศษส่วนก็คือสองส่วนหกถูกไหมฮะสองในหกเนี่ย ซึ่งมันตัดเศษส่วนได้ก็ตัดเหลือเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว การหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ก็คือการเอา จำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์เนี่ยนะครับ หารด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทดลองสุ่ม นะครับ โดยมีเงื่อนไขนิดเดียวครับว่าผลลัพธ์แต่ละแบบเนี่ยมันต้องมีโอกาสเกิดขึ้นได้เท่าๆกันนะ อย่างที่บอกมันต้องเที่ยงตรงมันต้องยุติธรรมนะไม่ใช่มีกลเม็ดอะไรในการโกง นะครับ อ่า นี่คือความหมายของความน่าจะเป็นนั่นเอง อ่ะมาลองดูตัวอย่างกันครับ อ่าตัวอย่างแรกนะครับทอดลูกเต๋าสีดำและสีแดงอย่างละหนึ่งลูกพร้อมกัน หนึ่งครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับมีอยู่สี่อันเลย อ่ะก่อนอื่นในการหาความน่าจะเป็นเราต้อง ทราบว่าผลลัพธ์ทั้งหมดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น แนวคิด เราก็เขียนผลลัพธ์ทั้งหมดเลยนะครับอาจจะเขียนเป็นลักษณะตารางแบบนี้ก็ได้ ลูกเต๋าสีแดงอ่าสีดำก็มีสิทธิ์หงายแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก ลูกเต๋าสีแดงเช่นกันครับมันมีหกแต้มเหมือนกันนะครับ เพราะนั้น ลูกเต๋าดำหงายหนึ่งแดงหงายหนึ่งก็จะเป็นเขียนในลักษณะคู่อันดับหนึ่ง หนึ่ง นะครับแบบนี้ อ่าเราก็ไล่ไปเลยครับจนถึงตัวสุดท้าย นะครับ แสดงว่าผลลัพธ์ทั้งหมดตรงนี้ นะครับที่มันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยเนี่ย จากการทอดลูกเต๋าสีดำกับสีแดงอย่างละหนึ่งลูกพร้อมกันเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้อีกหก เป็นสิบสอง อีกหก เป็นสิบแปดนะครับหรือ คิดง่ายๆก็หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหกแบบ นะครับ คืออะไรบ้างก็คือนี่ไงฮะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ไปเรื่อยๆจนถึงหก หกนั่นเอง นะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่หนึ่งที่เรากำลังสนใจกันอยู่ก็คือลูกเต๋าอย่างน้อยหนึ่งลูกมันหงายขึ้นแต้มสาม ลูกเต๋าอย่างน้อยหนึ่งลูกขึ้นแต้มเป็นสามนี่ไงฮะ แต้มเป็นสาม แต้มเป็นสาม นะครับ เพราะนั้นแสดงว่าการที่ลูกเต๋าอย่างน้อยหนึ่งลูกขึ้นแต้มเป็นเลขสามเนี่ย มันก็จะมีหนึ่ง สาม สอง สาม สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก แล้วก็สี่ สาม ห้า สาม หก สาม นะครับ ก็เลยได้แบบนี้ครับ จำนวนผลลัพธ์มีกี่แบบล่ะ เราก็นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แบบ นะครับ ผลลัพธ์มันมีทั้งหมด สิบเอ็ด แบบ แสดงว่าความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ ความน่าจะเป็นนะครับที่ ลูกเต๋าอย่างน้อยหนึ่งลูกหงายขึ้นแต้มสามเนี่ยก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด จากทั้งหมด สามสิบหก นั่นเอง หรือ สิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก นะครับ แค่นี้เองครับ อ่ะมาดูเหตุการณ์ที่สองนะครับ เหตุการณ์ที่สองคืออะไร ผลรวมนะครับของแต้มบนหน้าลูกเต๋าที่หงายขึ้น มากกว่าสิบ ผลรวมแปลว่าเราต้องเอาตัวเลขไปบวกกัน อย่างเช่น หนึ่งกับหนึ่งเนี่ยบวกกันมันจะได้สอง นะครับ อันนี้เขาสนใจ ที่หงายขึ้น อ่า แต้มที่หงายขึ้นน่ะรวมกันได้มากกว่าสิบ มากกว่าสิบ เราก็มาดูครับ มันก็จะมีนี่ครับ หก หก บวกกันเป็นสิบสอง หก ห้า บวกกันเป็นสิบเอ็ด ห้า หก บวกกันเป็นสิบเอ็ด ถ้าเป็นหก สี่เนี่ยบวกกันเป็นสิบ ได้ไหมฮะ ไม่ได้นะ เขาบอกต้องเอามากกว่าสิบนะ อ่า ลองพิจารณาดูตรงนี้มันจะไม่มีแล้วนะครับ มันจะมีอยู่แค่นี้เองครับ แค่สามตัว เพราะนั้นผลลัพธ์ก็คืออะไร ก็คือ ห้า หก หก ห้า แล้วก็ หก หก นั่นเอง จำนวนผลลัพธ์ก็เลยมีอยู่สามแบบเท่านั้นนะครับ จำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์เป็นสาม เพราะฉะนั้นพอเราไปหาความน่าจะเป็นนะครับ เราก็จะเอาจำนวนผลลัพธ์ สาม หารด้วยทั้งหมด สามสิบหก ก็เลยเป็น สาม ส่วน สามสิบหก หรือตัดเศษส่วนได้ หนึ่ง ส่วน สิบสอง นะครับ อ่ะไปดูต่อเหตุการณ์ที่สามครับ เหตุการณ์ที่ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเดียวกันทั้งสองลูกนะครับ แต้มเดียวกันทั้งสองลูกคืออะไรครับ แต้มเดียวกันทั้งสองลูกนี่ไงฮะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า และ หก หก นะครับ เพราะฉะนั้นแต้มเดียวกันทั้งสองลูกก็ตามนั้นครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ไปถึง หก หก มีจำนวนทั้งหมด จำนวนเหตุการณ์มีทั้งหมด หก แบบนั่นเอง พอไปหาความน่าจะเป็นเราก็เอาจำนวนเหตุการณ์ หก หารด้วยทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้คือ สามสิบหก ตัดเศษส่วนเหลือ หนึ่งส่วนหก นั่นเอง เหตุการณ์สุดท้ายในข้อนี้ครับ เหตุการณ์ที่สี่ ลูกเต๋าสีดำหงายขึ้นแต้มคู่ หรือหงายขึ้นแต้มคี่ อันนี้สนใจลูกเต๋าสีดำนะครับ ลูกเต๋าสีดำเป็นแต้มคู่ก็คือ สอง สี่ หก หรือแต้มคี่ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า สรุปสิ่งที่เขาถามข้อนี้เหตุการณ์ที่เขาสนใจคือ ลูกเต๋าสีดำหงายคู่หรือคี่มันคือเอาหมดนี่เลยนั่นเองนะครับ เอา หนึ่งถึงหก เลย มันก็คือทั้งหมดนี้เลยถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นเหตุการณ์เนี้ย เหตุการณ์ที่สี่เนี่ย หงายขึ้นแต้มคู่หรือแต้มคี่เนี่ย มันก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทดลองสุ่มนั่นเอง ซึ่งก็คือมีอยู่ทั้งหมด สามสิบหก แบบนั่นเองนะครับ เพราะนั้นพอหาความน่าจะเป็นหงายขึ้นแต้มคู่หรือแต้มคี่มีอยู่ สามสิบหก จากทั้งหมด สามสิบหก ตัดกันได้หนึ่งนะครับ ซึ่งจากตรงนี้เราจะเห็นว่าจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจอย่างมากที่สุด มันก็จะเท่ากับจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ไม่มีทางเกินไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดความน่าจะเป็นออกมาในลักษณะเศษส่วนแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะต้อง make sense กับนักเรียนเลยก็คือตัวเศษข้างบนนะครับ มันจะมากกว่าตัวส่วนข้างล่างไม่ได้ เป็นไปไม่ได้นะครับ นั่นหมายถึงความน่าจะเป็นมันจะคิดเลขออกมาแล้วมีค่ามากกว่าเลขหนึ่งย่อมเป็นไปไม่ได้ ความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าคิดออกมาเป็นเศษส่วนตัวเศษข้างบนต้องน้อยกว่าตัวส่วนนะครับ โอเคเนาะ หรือมากที่สุดคือมันเท่ากันตัดกันได้หนึ่งนะครับ สำหรับเรื่องความน่าจะเป็น อ่ะ ไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ในคลิปนี้มีขนมอยู่ห้าชิ้น อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะเดียวกันนะครับ อ่าเนี่ยไอ้บรรจุภัณฑ์เนี่ยไอ้ สีเหลืองตารางตารางเนี่ยนะครับเป็นจุดๆด่างๆเนี่ย ฮานาฮานานี่ชื่อคนนะครับสุ่มหยิบขนมสองชิ้นพร้อมกัน จากชามใบหนึ่ง ซึ่งมีลูกอมรสมะขามและรสสตรอเบอรี่อย่างละหนึ่งชิ้น มีเยลลี่ กลิ่นองุ่นกลิ่นกีวีและกลิ่นลิ้นจี่อย่างละหนึ่งชิ้น จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้มีอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่ง ฮานาหยิบขนมสองชิ้นเป็นประเภทเดียวกันคำว่าประเภทเดียวกันหมายถึง ได้ลูกอมทั้งสองชิ้น หรือได้เยลลี่กลิ่นองุ่นกับกลิ่นกีวีอย่างเงี้ยนะครับเป็นเยลลี่ทั้งสองชิ้น นะครับ เหตุการณ์ที่สองก็คือหยิบสองชิ้นต่างประเภทกันก็คือถ้าได้ลูกอมรสมะขาม จะไปหยิบเจอสตรอเบอรี่ไม่ได้นะต้อง ลูกอมรสมะขามกับเยลลี่กลิ่นกีวีอย่างเงี้ยนะครับ อ่าจากตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่า ในเหตุการณ์ที่เราสนใจมัน มันโฟกัสที่ประเภทขนมนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติถ้าเรามาย่อตามรสชาติหรือกลิ่นเนี่ยเราย่อมะขามเป็นมอม้าสตรอเบอรี่เป็นสอเสืออย่างเงี้ย เวลาที่เราเขียนมันอาจจะ เห็นไม่ชัดเจนว่า มอม้ากับสอเสือมันคือประเภทเดียวกันมันคือลูกอมเหมือนกัน หรือออ่างกับกอไก่เนี่ยมันคือเยลลี่เหมือนกันมันเห็นไม่ชัดนะครับเพราะฉะนั้น ในที่นี้เราก็จะแทนด้วยตัวอักษรแล้วกันนะครับสำหรับลูกอม ก็เลยแทนลูกอมรสมะขามเป็น A นะครับลูกอมรสสตรอเบอรี่เป็น B แทนด้วยอักษร โอเคนะฮะ แทน A และ B เป็นลูกอมรสมะขามและรสสตรอเบอรี่ตามลำดับ ในขณะที่ เยลลี่เนี่ยเราก็จะแทนเลี่ยงไปเลยไม่เอาตัวอักษรแล้วเราจะแทนเยลลี่ด้วยตัวเลขนะครับเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สามเนี่ยแทนเยลลี่ กลิ่นองุ่นกีวีแล้วก็ลิ้นจี่ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับว่า ผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกการหาความน่าจะเป็นต้องรู้ผลลัพธ์ทั้งหมดก่อนนะ ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้จากการสุ่มหยิบขนมสองชิ้นพร้อมกัน เน้นย้ำตรงนี้นะครับสุ่มหยิบสองชิ้นพร้อมกัน การหยิบสองชิ้นพร้อมกันแปลว่าอะไรหยิบเจอ ลูกอมรสมะขามกับลูกอมรสสตรอเบอรี่หรือเจอลูกอมรสสตรอเบอรี่กับลูกอมรสมะขามมันคือกรณีเดียวกัน โอเคไหมฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น หยิบพร้อมกันอย่างเนี้ย มันก็จะเป็นไปได้อะไรบ้าง ลูกอมรสมะขามกับรสสตรอเบอรี่ หรือหยิบเจอลูกอมรสมะขามกับเยลลี่องุ่นอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ แต่ในที่นี้เราจะใช้เป็นตัวแปร เอ บี แล้วก็ตัวเลข หนึ่ง สอง สาม เนาะ เพราะนั้น เอ บี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อ่ะ เราก็จะได้ A กับ B A กับ หนึ่ง A กับ สอง แล้วก็ A กับ สาม นะครับ อ่ะ A จับคู่ไปครบแล้วถูกไหมฮะ ต่อมาหยิบได้ B กับ A นับไปแล้วนะ เพราะ A กับ B กับ บี เอ เนี่ย A B B A เหมือนกัน โอเคไหม ก็จะไปนับต่อเป็น B กับ หนึ่ง B กับ สอง และ B กับ สาม นะครับ อ่า นับตรง B ครบไปแล้ว ต่อมาก็นับที่ หนึ่ง เนาะ หนึ่ง กับ A มันซ้ำกับ A กับ หนึ่ง เนาะ นับไปแล้วนะ หนึ่ง กับ B ก็ซ้ำกับ บี หนึ่ง นี่นะ นับไปแล้วนะ อ่า แล้วเราก็จะนับต่อไปทางขวาเลยครับ หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง กับ สาม และสุดท้ายก็นับ สอง กับ สาม สรุปทั้งหมดมันก็จะมี สิบ แบบด้วยกัน ผลลัพธ์ทั้งหมดมีอยู่ สิบ แบบ ทีนี้มาที่เหตุการณ์แรกครับ เหตุการณ์แรกเขาบอกว่าเขาสนใจกรณีไหนครับ กรณีที่หยิบขนมสองชิ้นได้ประเภทเดียวกัน แปลว่าหยิบแล้วได้ A กับ B เนี่ยประเภทเดียวกัน หยิบได้ A กับ หนึ่ง นี่คือคนละประเภทนะครับ อักษรกับตัวเลขนี่คนละประเภทนะ ตามที่เราแทนเนี่ยนะ เราแยกอักษรเป็นลูกอม ตัวเลขคือเยลลี่นะ อ่า เพราะฉะนั้นประเภทเดียวกันก็จะมี A กับ B แล้วก็จะมี หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง กับ สาม หรือ สอง กับ สาม นะครับ เพราะนั้นจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกัน เราก็เอาไปหาความน่าจะเป็นครับ ก็เอาเหตุการณ์ สี่ แบบหารด้วยทั้งหมด สิบ แบบ ได้เป็น สี่ส่วนสิบ ตัดเศษส่วนเหลือ สองส่วนห้า โอเคเนาะ เหตุการณ์ข้อที่สองครับ เหตุการณ์ที่หยิบได้ขนมสองชิ้นต่างประเภทกัน ต่างประเภทกันคืออะไร ถ้าหยิบได้ A จะไปคู่กับ B ไม่ได้นะ A ต้องไปคู่กับ หนึ่ง อย่างเงี้ย A ไปคู่กับ สอง A ไปคู่กับ สาม อย่างเงี้ยได้ แล้วก็ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม นะครับ ต่างประเภทกัน เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่าจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์มีทั้งหมดหกแบบ หาความน่าจะเป็นก็เอาหกหารด้วยทั้งหมดสิบ กลายเป็นหกส่วนสิบตัดเศษส่วนเหลือสามส่วนห้า ซึ่ง ตรงนี้อยากให้นักเรียนสังเกตเห็นอีกนิดนึงคือ ในกรณีเนี้ยถ้าเราเอา สองส่วนห้ารวมกับสามส่วนห้าเนี่ยมันจะได้ห้าส่วนห้าก็คือหนึ่งพอดีเป๊ะเลย เพราะอะไร ถ้าได้หนึ่งแปลว่ามันอ่าจำนวนเหตุการณ์กับ จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด มันเท่ากันคือมันคือกรณีทั้งหมดแล้วถูกไหมฮะ ที่มันรวมกันแล้วได้หนึ่งพอดีเป๊ะเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นี้คืออะไรครับ คือหยิบสองชิ้นได้ประเภทเดียวกันหรือต่างประเภทกันก็คือทุก ทุกกรณีแล้วถูกไหมถ้าไม่ได้ประเภทเดียวกันก็จะได้ต่างประเภทกันแน่นอน นะครับเพราะนั้นสองเหตุการณ์นี้รวมกันมันคือกรณีทั้งหมดที่เป็นไปได้แล้วนะครับรวมกันมันจะได้หนึ่งพอดี โอเคเนาะอ่ะสำหรับในเรื่องความน่าจะเป็นก็จะประมาณนี้นะครับจับคอนเซปต์ให้ได้นะมันก็จะมีอยู่แค่ จริงๆแล้วมีอยู่แค่ เหมือนกับเป็นสูตรเดียวนั่นเองนะครับเอาจำนวนเหตุการณ์หารด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด เท่านั้นเองนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ